ถึงแล้วครับ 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 อีสานเราขอนแก่นครับ ถนน ถนนไปทางอาชีวะนะครับเพื่อนๆครับ เมนูแนะนำ ทอดมันกุ้งไก่ย่างเขาสวนกวางห่อหมกมะพร้าวอ่อนข้าวจี่วัฟเฟิล <laughs> ปลากระพง ไปอย่าไปชิมกันครับ อันนี้ welcome drink นะครับ ไก่ย่างมาแล้วครับ ไก่ย่าง เครื่องดื่มไทยนะครับ น้ำลำไยอัญชันมะนาว น้ำมะนาวกระเจี๊ยบชาเย็นชามะนาวครับนี่ไก่ย่าง ต้มกระดูกแซบนะครับ ปลาส้ม อาหารมาครบแล้วแต่ยังกินไม่ได้นะเพื่อนๆ ไก่ย่างต้มแซ่บกระดูกหมูปลาส้มครับ แล้วก็ อืม ตำถาดตำถาด น้ำกระเจี๊ยบ นี่น้ำน้ำอะไรวะชามะนาว เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เพื่อนๆว่าจะอร่อย ตามที่เพื่อนๆแนะนำกันหรือเปล่านะครับ ราบเป็นหน้ากอง อร่อยครับ อันนี้ก็อร่อย ปรับปรุงเค็มนิดหน่อยครับ เค็ม ตำถาดก็อร่อยครับ เราเพิ่มเผ็ดได้ ปลาส้มไปแล้วหมดครับ ที่หมดก็คือปลาต้มนะครับเพื่อนๆ
ไม่เหลือแม้แต่ก้าง
ร้านก็เปิด ทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะทุกวันจันทร์ เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เพื่อนๆครับ ที่จอดรถสะดวกสบายครับ ของหวานนะครับ ไอศครีม ไอศครีมบ๊วย ปิดท้าย ห้องน้ำครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนชอบเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆกับเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ